ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ พริกนะครับนี่ พริกน้อยๆ นะครับนี่ ไม่เผ็ดนะครับ น้อยๆ นี่นะครับ <laughs> อย่าไปเชื่อนะครับ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งเผ็ดนะครับ พริกนะครับเนี่ย เอ้า แกงอิหยังคือใส่เผือกหั่นนะ หรือคนละอันกัน
บ่บอกพระอาจารย์ได้
นะครับ เฮ้อ ต้มจืดนะครับ ต้มจืดอีกแล้วนะครับนี่ <laughs> แม่ชีต้มจืดนะครับนี่ อีหยังต้มจืดบ่ ต้มจืดเผือกนะครับ
พระอาจารย์ฮอดมื้อใดอยู่ค่ะ
เมื่อคืน
มานานหรือยัง ถึงนานหรือยังครับเนี่ย
ตอน 2 ทุ่ม
พระอาจารย์มาด้วยตัวเองเลยนะครับนี่ เด้อนะครับ พระอาจารย์วัดตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับ มีโยมมาด้วยไหมครับเนี่ย
นิมนต์ นิมนต์ เดี๋ยวออก
ครับผม ครับผม <laughs> พระอาจารย์ดำนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่
ประมาณ 4 ทุ่มมั้งคะเมื่อคืน
เมื่อคืนเพิ่นมาบ่ บ่ฮู้จักเลย นี่นะครับนี่
เห็นว่าเอาผลไม้มานำเด้อ
ว้าย ไปเยี่ยมปู่เหียม โอ้ย เบิดสภาพบ่เด้อขาเพิ่น
ลุกบ่ได้เลยค่ะ
ขาขยับบ่ได้ แต่ว่าช่วงบนขึ้นมานี่สบายดีเบิดทุกอย่าง แต่ว่าคำเว้านั่นคักคือเก่าเด้อคำเว้า <laughs> คนนครพนมนะครับ พูดเก่งเหมือนเดิมนะครับนี่
แกงมัสมั่น